เส้นทางอย่างที่บอกเหนือลงใต้ใต้ออกนอกประเทศนะครับ
ค่ะ
กรณีต่อไปก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ตำรวจบุกค้นแมนชั่นใหญ่ที่หาดใหญ่นะครับ ปรากฏว่าพบว่าเป็นแหล่งพักยา
โอ้โห
ค่ะ
คือ
เขามีแต่ปกติจะได้ยินแหล่งพักพิง อันนี้เป็นแหล่งพักยา
อันเนี้ย ของแท้เลยด้วย ก็คือมีเอเย่นใหญ่เขาสั่งการแล้วคือเป็นจุดพักยาใช่ไหมถึงเวลาเอเย่นใหญ่สั่งให้ไปส่งหรือว่าไป drop ที่จุดไหนเขาก็จะไปโยนตามแหล่งตามที่ต่างๆเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าทางตำรวจสืบทราบมาแล้วก็เลยเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีคนพักอยู่ในห้อง 3 คนก็คือนายสัญชัยเพชรสูตรคนนี้เป็นเจ้าของห้อง คนที่ 2 คือนางสาวเพียงระพีทิพากรเป็นแฟนสาวนะคะ
ครับ
คนที่ 3 เป็นเพื่อน ชื่อนายชานนท์ช้ายอ่อนอายุ 26 ปี เจ้าหน้าที่ก็คุมตัว ทีนี้พอไปสอบสวนคนที่เป็นเจ้าของห้องก็คือนายสัญชัยเนี่ยเขาก็บอกว่า ก่อนเจ้าหน้าที่กองปราบจะเข้ามาเอาไอซ์เกือบ 1 กิโลกรัม ไปตระเวนโยนให้กับผู้ค้ารายย่อยทำตามใบสั่งไลน์มาบอกให้ไปส่งตรงไหนไปวางตรงนั้น
ค่ะ
ค่าจ้างนะอย่างต่ำครั้งละ 5,000 บาทค่ะ ยังไม่นับรวมมีทั้งไอซ์ยาบ้าที่ไปโยน แล้วนี่คือเขาก็ทำตามมาเนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วทำมา 1 เดือนนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยเอายาไปโยนมากสุด 11 มัด 220,000 กว่าเม็ดนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก่อนจะมาผันเนี่ยคือเคยทำสวนมังคุดแต่อาจจะมีปัญหาเลยเปลี่ยนอาชีพซะเลย
คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมเองต้องอย่าดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจหรือว่าความเป็นอยู่มันอาจจะยากจนข้นแค้นหรือว่ามันจะหาเช้ากินค่ำแล้วมันจะลำบากยังไงก็ตามเนี่ยแต่ผลสุดท้ายจะเห็นภาพสรุปของคนที่ข้องแวะกับเรื่องของยาเสพติดถึงแม้ว่าจะมีรายได้มีเงินมือเติบเลยนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้
ค่ะ
สุดท้ายไม่ได้ใช้
นะคะ เข้าคุกเข้าตารางอ่ะคุณผู้ชม
นะฮะ